1 2 3 สวัสดีค่ะ
ส วัสดีค่ะ
อยู่กับน้องแนนแสงทองฟินแลนด์นะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้มากับหลานสาวคนสวยนะคะ น้องขวัญข้าวค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเนื่องจากว่าถืกแตนต่อยหน้าผากเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นกะลามมาอันแถวหน่วยตา มันเฮ็ดให้แบบว่า <coughs> ตาโปค่ะ แต่ว่าตาก็บ่ได้ปวดค่ะ แต่ว่าปวดแต่หมองแผลถืกต่อยเพิ่นว่า ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนกับเมื่อเช้าตาปิดเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแนมเห็นแน่จังหน่อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราไม่ได้มาเล่นๆค่ะ เรามาแบบจริงจังนะคะ <laughs> เรามาแกะพัสดุ EP 3 เดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันเลยค่ะ นี่นะคะส่งมาหลายวันแล้วนะคะ ส่งมาได้ 3-4 วันแล้วค่ะ แต่ว่าน้องแนนเพิ่งมีเวลามาแกะนะคะ เพิ่งไปเอากล่องพัสดุมาจากบ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะคะ ส่งมาจากพี่ปิ๊งนะคะ ขอบคุณพี่ปิ๊งคนสวยด้วยนะคะ ที่เมตตาที่ใจดีที่ support น้องแนนอย่างนี้นะคะ สั่งชุดตัดชุดให้น้องแนนจำนวน 4 ชุดด้วยกันค่ะ จะสวยแค่ไหนนะคะ จะมีชุดไหนบ้างเป็นยังไงบ้าง เริ่มเลยค่ะ มาแกะพร้อมกันนะคะ ว้าว ว้าวไหมคะ ว้าวนะคะ หลายคนถามมากเลยค่ะว่า ขวัญข้าวที่มาด้วยเป็นลูกหรือเป็นหลานลูกเหรอ ส่วนมากจะถามหนูว่าลูกเหรอ ไม่ใช่ลูกหนูนะคะ เป็นหลานสาวค่ะ เป็นลูกของพี่สาวคนโตนะคะ เนื่องจากว่า หนูก็เป็นคนที่รักเด็กคนนึงอะค่ะ เอ็นดู หนูก็แบบ อยากเอาหลานไปไหนมาไหนด้วย อยากให้เขาแบบไปเที่ยวกับเรา ไปอยู่กับเรา เราก็พาเขาไปกินน้ำปั่นอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ มักค่ะ มักพาหลานไปนั่นไปนี่ มักพาหลานไปเที่ยวไปเลาะค่ะ บ่แม่นลูกเด้อค่ะ เป็นหลานค่ะ ชุดแรกค่ะ ว้าว สวยมาก เป็นชุดสีขาวนะคะ พี่ปิงเป็นคนสั่งให้ทั้งหมด 4 ชุดเลยนะคะ เป็นคนเลือกให้เองด้วยค่ะ มีแต่ชุดสวยๆนะคะ ชุดแรกค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวแนนนะคะ แปะรูปให้ดูตามรูปเลยค่ะ ตามรูปเลยนะคะ อันนี้กางเกง นี่กระโปรงค่ะ ชุดนี้มี 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ ผ่านไปค่ะ ชุดสีขาวนะคะ ขวัญข้าวสวยไหมคะ สวยค่ะ ขวัญข้าวบอกว่าสวยมากเลยค่ะอ่ะถือไว้ให้นะนะคะ ชุดต่อไปค่ะ ชุดที่ 2 ค่ะ ตกตก ว่ายว่ายว่ายตกตก ชุดที่ 2 ค่ะ ชุดสีชมพูนะคะ ชุดนี้ก็มี 2 ชิ้นด้วยกันค่ะ มีกระโปรงกางเกงนะคะ แล้วก็มีเสื้อค่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตามนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตามที่เห็นในรูปเลยนะคะ ไปค่ะ ชุดต่อไปค่ะ ชุดที่3นะคะ ชุดที่3ของพี่ปิ๊งนะคะ เป็นคนสั่งให้น้องแนน กล่องนี้พี่ปิ๊งสั่งให้น้องแนนหมดเลยนะคะ เป็นชุดสีแดงค่ะ มี2ชิ้นด้วยกันนะคะ มีเสื้อค่ะ แล้วก็มีกางเกงกระโปรงนะคะ ขึ้นให้ดูตามรูปนี้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยกันไหมคะ สวยไม่สวยยังไงคอมเมนต์มาบอกน้องแนนหน่อยค่ะ ว่าเป็นไงบ้างคะ แต่หนูว่าสวยทุกชุดนะคะ สวยจริงๆค่ะ มาค่ะ ต่อมาชุดสุดท้าย สีม่วง สีม่วงค่ะ
ขนอะไรอ่ะ
มี2ชิ้นนะคะ มีเสื้อค่ะ มีเสื้อกับกางเกงนะคะ ขึ้นให้ดูตามรูปเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ชุดสีม่วง ชุดสุดท้าย ชุดที่4นะคะ
ขนนกไก่เหรอ
นะไม่รู้เหมือนกันว่าขนอะไร พี่ๆแม่ๆได้เห็นชุดทั้งหมดไปแล้วนะคะ ทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะคะ สวยไหมคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะคะ อ่ะ หมดแล้วค่ะ 4ชุดนะคะ ขวัญข้าวรู้สึกว่าขวัญข้าวจะชอบชุดสีขาวมากเลยใช่ไหมหนู หนูชอบชุดสีขาวใช่ไหมคะ น้องแนนก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ปิ๊งมากๆเลยนะคะ ที่ใจดีกับน้องแนนแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะคะ ขอบคุณที่ช่วย support นะคะ เอ็นดูเมตตาน้องแนนนะคะ สั่งชุดตัดชุดให้น้องแนนทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะคะ ขอให้พี่ปิ๊งนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ หน้าที่การงานที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ปิดได้หรือยังคะอ่ะปิดคลิปหน่อยเดี๋ยวให้ขวัญเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> คนละปิด หลานสีเอามือไปกดอันยุดวิดีโอแล้วค่ะพี่ๆแม่ๆขวัญข้าวต้องพูดว่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอุ้ยไฟดับ
ก็ได้ปะ
ไม่เป็นไร พูดไปเลยแล้วพูดไปเลยอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ พูดตามนะ
ถ้าชอบคลิปนี้
ก็กดไลค์
ก็กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
ให้นะแนนหนูด้วยนะคะ
ให้แม่หนูด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย